สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับเรานะครับ PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Ducati Monster เอ็ม แปดสองหนึ่ง นะครับ เป็นปี สิบห้า นะครับ มาเรามาดูรอบคันกันดีกว่านะฮะ ชุดหน้านะฮะ มีกระจกนะฮะปลายแฮนด์นะฮะ ซี อาร์ จี นะครับ ซ้ายขวา การเบรกการคลัตช์นะครับ สองฝั่งนะครับ เป็นแต่งนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งนะฮะ ยางหน้าหลังนี่ครับ เป็นเพียรี่สายฟ้านะฮะ สวยๆเลยนะฮะ ฝั่งนี้นะฮะ มีกันล้มให้นะฮะ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็กันแข้งมือของ จี บี Racing สวยๆเลยนะฮะ สุดท้ายนะฮะ ดอกแน่นๆเลยนะฮะ สวยๆเลย ส่วนฝั่งนี้นะฮะ ท่อครับเป็น เอส ซี Project นะฮะ สวยๆนะฮะ ท่อคู่นะฮะ รถสภาพนางฟ้าเลยนะฮะ เนียนๆเลยนะฮะ สวยๆเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่านะฮะ เสียงโหดๆเลยนะฮะ โอเคนะฮะ เสียงโหดๆดูๆเลยนะฮะ ใครได้ไปนะผมว่าคุ้มแน่นอนนะฮะ รถคันนี้นะฮะ ดูคติคันนี้นะฮะ ได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ โอเคครับผมนะ ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ PK Superbike ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ